อ๋อ ค้าง
ผิดทาง
กระตุกกระตุก มันคือกระตุกกระตุก
ทำไมไม่ขึ้นสักทีล่ะ ไป กระตุกกระตุกหน่อยๆฮะ
เออ
ไม่จะเป็นที่เครื่องเขา รอสักพัก เข็มทิศมันชี้อะ แล้วก็แค่ถอยหลังตามเข็มทิศมาเข้าใจปะ โอ้ ใช่ ทุบไหม เงี้ยว เงี้ยว ไม่รีบอะ ลองไปด้วย ดวงตาอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ เสียงดังกังวานใต้ตา เจอกันไม่มาสักที ของอีท็อปไปทางไหนก่อนเอ้าข้างบนเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องเจ้าของ
ตรงไหน
เนี่ย
มันมีตั้งหลายห้อง
มีหนังสือไฟล์คิว รูทติ้งอะไรอะ อะไรสักอย่าง นี่
มันมีทางลงไปอีก
เจ้าของอยู่ไหน เจ้าของอยู่ไหนอะไปไหนละ อ๋อนี่ อ่ะ
คือ
เก็บของไง เออของเต็ม
มันจะเข้า
แล้วทำไมตัวเขามีรางรถไฟสองอัน
เออ
ฮะ
เออ
ลาปิดมาจากไหนนะ
ไปทางไหนก่อนเอาทางล่างนี่ก็ลงได้
อ่ะจะได้มองเห็น
ฝั่งนู้นก็ลงได้ต
โอ้ยตรงนี้ก็มีกล่องข้างล่าง
รงสมบัตินะ
ต้องเก็บปะ พวกข้าวพวกอาหาร
ตรงสมบัติแต่ก็ลงได้
รอ
เออโอ้ยตรง
อ้าว อ้าวเจอเลย
มังกรเหรอ โอ้ยนี่ไง
ใช่ เจอเลย
ตรงอื่นดิ
ตรงอื่นยังไม่ได้ไปอ่ะงั้นก็จำไว้ว่าทางนี้คืออันนั้น ทางลงมามังกรเลย ทำอะไรไว้สัญลักษณ์ ทางลงไปมังกรเลย
ตอนแรกเรามาจากทางไหนก่อนเถอะ
นี่จากทางนี้
ตรงนี้จากทางที่เรามามั้ง
ใช่ มันก็ต้องไปสำรวจทางโน้นไปทางโน้น จับจับจับ
โอ้มาทางลงไปเรื่อยๆเลยวะ
อันเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ เฮ้ยเจ้าของมีซอมบี้ในนั้นเต็มเลย
ไหน ขาด
ทางตันปะไม่ตันมันลงไปได้อีก
อือหือ
มันมีกรงสปอนปะเนี่ยข้างล่าง
ไม่แน่ จับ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  ไม่มีมันแค่มืดเฉยๆอุ๊ยหนังสือ เพียบเลย
ห้องหนังสือ
มันจะมีกล่องอยู่นะ ที่ห้องหนังสืออะ
ใหญ่
หาดูดีๆ
ติดใยแมงมุม ไม่มีกล้องอะไรทั้งนั้นอะ
ไม่มีเลยเหรอ เอออ๋อนี่ไง
ไหน
เจ้าของไม่เจอเขาหาเจอ
เจ้าของอยู่ตรงไหนเขาก็อยู่ในห้องสมุดน่ะ
เขาอยู่ข้างบนน่ะมันจะมีทางขึ้น
ทางขึ้นบนห้องสมุดอ่ะ
โอ้ย แต่นั้นนะ เนมแท็กอะไรสักอย่าง
ทางอื่น
เก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ
เก็บไปทำไมเยอะแยะ
ไม่รู้อะมันเป็นธรรมเนียม โอ้นั่นดิ กล่องมา
ขึ้นไปยังไงทำไมเขาไม่เห็นบันได มันกระโดดขึ้นไปยังไงอ๋อตรงนั้นนะ
เออ โอ๊ย ร่วง อ๋อได้มีอันนี้อีกแล้ว โอ้ของเต็มเลยว่ะแป๊บเดียว แป๊บเดียวที่ว่าแป๊บเดียวแท้ๆของเต็ม
ปล่อยน้ำ ใช่
เธอ
หลายตา เขาไม่มีบล็อกทำไปเลย ว่าอันไหนเราไปแล้ว
น่าจะหมดแล้วนะ ออกมายัง
เขาขึ้นมาข้างบนแล้ว
เขาเก็บมาแล้วมั้ง
เขาหมายถึงเขาขึ้นมาแล้วมั้ง
อ๋อเหรอ
ทางตัน
ไปทางไหนอ่ะโอ้ชื่อเจ้าของคืออยู่ไกลอย่างแท้
ต้องขึ้นมาข้างบนแล้ว ต้องลงไปข้างล่างทีนะ จากทางที่เราลงมา
อืม เจ็ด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  เจ็ดเจ็ดเจ็ด
โอ้ตรงนี้หลายแยกแล้ววะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด อันนี้เหรอแป๊บนึงทำทอดกัน
ทางตัน
อันนี้เจ้าของฝากไว้เหรอ
ไม่
อ๋อใครมาฝากไว้
มีทางเดียวเนี่ยที่ไปได้
<laughs> มันเป็นทางอันนั้นซื่อๆทางรถผีหลอก
ห้องอันนี้แหละ
มีของมีเนมแท็ก หาเงยหน้าดูข้างบนอ่ะ ก็ขึ้นไปชั้นสองได้ มีกล่องปะเนี่ย
ไหนกล่อง ไม่มีกล่องอะไรเลย
อ่ะห้องนี้มีกล่องเหรอ
อ๋อเจออยู่ เจออยู่
โอ้นู่นไง
อ้าวทำไมเปิดไม่ได้
ทุบต้องทุบอันไม้ที่มันปิดกล่องข้างบนอยู่อ่ะ
หนังสือ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย
อืมแท็กโอ้ คุ้ม นี่แต่หนังสือเหรอ
กับกระดาษ เอา เอา เจ้าของทำอะไร
เปล่านะ เขาไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ
ไป มังกรสักทีเถอะทางไหนนะลืม นี่ ปึ๊บปึ๊บ
เนี่ย
โอ้ยหันหน้าจอดีๆ
อ๋อ สรุปมันทางไหนเนี่ย
มันต้องวางให้ตรงเป๊ะๆอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เอาถอยแม่
คืออะไรไม่เห็นมีอะไรใส่ข้างในเลย
แป๊บนึง ถังน้ำก็ไม่ได้เอามา
ยังไม่ได้
ทำไมวางไว้เนี่ยวางต้องวางแนวนอนสิ เออ ปั๊บปั๊บปั๊บ นา
เป็นอวกาศ
ใช่
ปิดทำไม มันจะทำไฟไหม้คือเดิม ปิดลาวาทำไม
ฮะ เดี๋ยว ไม่รู้ เขาเห็น คนอื่นปิดเขาก็เลยปิดตาม อึ๊ะ อันหนึ่ง เอา มีไม้เหรอ มันต้องวางต่อไปด้วยนะ
แล้วถ้าเวลากลับเดี๋ยว
กลับมันต้องฆ่ามังกรอ่ะ ถึงจะกลับได้
ลองมาเพื่อกับไปเจออะไรก็ไม่รู้ เป็นอย่างที่โล่งเลย
แต่เนาะ
แม่งต่อเข้าไปข้างบนอ่ะ เป็นบล็อกอะไร
เอ้ยอย่า
ดู
โอ้ย ขุดอย่างนี้เอาสิขุดอย่างนี้ไม่ปลอดภัยเลย
ไม่เขาจะทำบล็อกกั้นไง
เอาเหรอ
เขาจะทำปิดไว้ก่อน บล็อกหมดแล้ว
มังกร มังกร สดยากันไฟก่อนเลย
ปักไฟไว้นะ
ปักแค่ตรงนี้นะ
เจ้าของไม่ป่า
ปลาอะไร
ไปกันไป
เจ้าของก็มีไม่ใช่หรอ เฮ้ยมีอีตัว ABC นั่นนะเกิดด้วย เอาล่ะ ยิงอีนั้นอะ เอ้ย เขาแม่นเขาแม่น
อีนั่นแม่งอยู่สูงเลย
เอออยู่สูงแม่
ไม่โดน
โดนเลยเตีย โอ้ยไฟมังกรโอ้ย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 
ไม่โดนเจ้าของมันอยู่สูงโคตรเลย
เก็บได้นะ
ฮะ
เก็บได้นะไฟมังกรเนี่ย
ไม่โดน
โอ้ยจะตาย ต่อเอาสิต่อ
เขาไม่มีบล็อก
เอา ระวังระวัง
โอ้ย
เขาโยนให้เรา ฟันโลด โอ้ย
โอ้ NPC Enderman มันตีเขา
นี่เด็บอกไม้ เราให้ละ
อุ้ยมันตีเขาอีกแล้ว ที่จะกูใช่ปะ
ดีนะ
ดีนะกูไม่เข้า อุ้ยจะตุย
จึบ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 โอ้ยโอ้โห ก็ใจเย็นๆได้ไหมล่ะ
เจ้าของยิงอย่าง
เขากำลังต่อบล็อกจะขึ้นจะยิงอยู่
ฝั่งนู้นมันก็เกิดอีกอะ
โอ้ยโอ้ยกูไม่ร่วง กูไม่ร่วงได้ยังไง เอานู้น
เนี่ยเสาตรงนั้น
ใช่
นั่นน่ะทำไมไม่ถึง
เออแตกละ
เขายิงไม่โดนมันเลยวะ น่ะมันยังเหลือเสานึง
อันนึง อ๋อ สภาพ โอ้ยร่วง
มันจ้องหน้าเขา
มังกรมันก็มาบินโฉบเขาอยู่นี่เนี่ย ก็หาบล็อกอยู่ เขาทำอะไรต่อขึ้นไปตีอยู่เหรอ
อืม
ต่อเสาไหนอ่ะ
ใช่ โอ้ยไม่ถึงอ่ะโอ้โห มันเหลือฝั่งนี้ตั้งเยอะเจ้าของ
หนึ่งเขาเอาฝั่งนี้นะ
ยิงไม่ถึงอ่ะ เนี่ยฝั่งนี้อีก3 อันเลย
โอ้ยเกลียดอ่ะ มังกรนั่นแหละ
ไม่บอกนะ เข้าตัวเลย
โอ้โอ้โอ้
เอ้าขุดอันนี้มันไม่ได้บล็อกเหรอ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
อีแท่นน่ะ
กดอะไร
ขุดอีแท่นน่ะ
ไม่รู้
ต่อได้ไหมเนี่ย
ว่าทำไมยิงไม่ได้อ่ะ ทำไมอย่างนี้ยิงไม่เข้า ทำไมยิงไม่เข้ามังกร
นั่นเนี่ย เขาอุตส่าห์เดินเข้ามาใกล้ๆเลย ยิงไม่เข้าเลย
ดาบฟันเด็ก ได้เลย
วิชั่นหมด
เฮ้ยได้ดาบฟันได้ ดาบฟันได้ดาบฟันได้ ดาบฟันได้ โดดตีเอาโดดตี
ในวิชั่นเอ้ย เอนเดอร์แมนมันตีเขาสองตัวเลย
โอ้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 
โอ้ตัวตายตาย ไฟมังกร
เจ้าของในวิชั่นหมดแล้วเหรอ
อืม
เอ่อ อันนึง อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ไหนก็ไม่รู้
นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันพ่นไฟใส่ อ่ะ อ่ะ อ่ะเลือดเกียด โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ก็ไง
หึ ทำไมมันเลือดเด้งขึ้นอ่ะ ไปหาแท่งฮิวตรงไหนเจออีก
ที่ตรงกลางของมันนั่นแหละ
ใช่เหรอ
อืมเนี่ยเดินกับเอาเนี่ย Enderman 1 เกียร์10
ไปไหนแล้วอ่ะมันบินไปไหนแล้วอ่ะ ยิงไม่เคยโดนเลย โอ้ยมันกลับมาตรงกลางแล้วโดดตีโดดตี โดดตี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  โอ้นั่นไงแท่งฮิวมันอยู่นู่นอีกอันนึง
จะกลับมาแล้วมันจะกลับมาแล้ว
จับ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 
โอ้โอ้โอ้
ไฟมังกรไฟมังกรระวัง แท่งฮิวหมดแล้วแท่งฮิวหมดแล้ว
โอ้มันร้อนเลย
โอ้ย มันหนีมันหนี ตาย
แต่ง่ายจังวะ
เออเฮ้ยรอบนี้รู้สึกว่ามันง่าย
ไม่เห็นมีอะไร
เวลไง EP เก็บ เก็บใครดีใครได้ใครดีใครได้
อุ้ย เขาตกบ่ออันนี้
เอ้ย EP เป็นของเขาคนเดียว
เขาได้หน่อยนึง จบละเขา
มันต้องมีอันนั้นด้วยนี่อะไรนะ NST อ่ะ ปรากฏขึ้นมาอ๋อนู่นไงนู่นไง
คืออะไร
no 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 NST
คือ ไข่มังกร
ไม่ใช่ no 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 NST
เออเขากระโดดตกมาแล้ว
กดสคริปต์ได้มั้ง
ไม่เห็นมีอะไร
ใครแล้วนี่
ถ้าเรากลับไปใหม่เนี่ย
ก็มี
แต่เราข้ามมาก่อน
ไม่ฆ่า
หรือ
ฆ่าแล้วฆ่าอีกทำไมเว้นแต่ว่าเราจะทำแท่งมาปลุกชีพมันอะ
ไปเอาอะไร
มันจะได้ปีกอีไลท่ากับคอรัสฟุส
มันจะลำบากขนาดนั้นนะ
ถ้ามันอยู่สูงอ่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ตกตายแน่
ไม่ตายเขาไม่เคยตกตายมีแต่เจ้าของตกตาย
เอาตาย ตายหมดเลยคนละชั้นกันเลย
ล็อกหมด
คืออะไร ว่าทำอะไรหาทำไปเถอะมันก็อันนั้นของมันดีอยู่นะ ตายกูอะ
ใช่ไหมแล้วอย่างนั้นแหละ
แล้วทำไมไม่เก็บ
เก็บอะไร
อันนั้นนะ
อะไร
ที่เจ้าของบอกว่าจะเก็บนะ แล้วเขามาเก็บ
แล้วค่อยเก็บเอาหลังเอาไข่มังกรกัน ไข่มังกร โอ้ดูเขาได้เวลมาตั้ง45เจ้าของ
เขาเวลเท่าไหร่33
ไปไหนละ teleport ไปไหนละ อ๋อนี่ไงนี่ไง ถอด
ทำอะไร
เก็บไข่มังกรกลับบ้าน
แล้วทุบทำไม ทำไมไม่เก็บ
ว้าว คนฉลาดอะนะ
ทำไมต้องใช้ไฟเผา
คนฉลาด คนนั้นฉลาดนะ โอเคกลับบ้านละ
เขาจะทำลายอันนี้ไม่ให้เจ้าของวาร์ปกลับมา
น่าเกลียด ออกมาวิ่ง วิ่งด้วยกันนะแฮมทาโร่ เราออกมาวิ่ง
โอ๊ยตกตาย ออกไม่ได้ด้วย ซอมบี้มา
ทุบออกสิ อ๋อนี่ดิประตูไม่เห็นเหรอ
ประตูอะไร
อยู่ข้างๆเนี่ยประตูเนี่ย โอ้
เขาต้องการรถ
ข่อยแท้
เขาต้องการรถด่วน
เขามีอันนึงรถอะ
แล้วมันวางปุ๊บมันวิ่งไปเลยยังไม่ได้กดอะไรเลย อ๋อเขาตกอะไรอะ รถมันไปถึงไหนแล้ว
เอา โอ้ยรถก็ไปกันแล้วแก
โอ้ยแท้
เฮ้ย ก็สีตามทัน
เขาตามเขาทัน
นี่มันเตลิดไปก่อนหน้านี้อ่ะ
เออ นี่
ทะลุผ่านกันเฉยเมื่อกี้เนี่ย
รถมันไม่วิ่ง
ไม่ปกติมันจะต้องอันนั้น ปกติมันจะต้องไม่ทะลุผ่านมันจะต้องตามกัน
ใช่
โอ้โหเรียบร้อยลงน้ำ
เป็นไร
รถมันตกน้ำ
จะตก
ไปแล้วกูไม่ขึ้นละไอ้ห่ามึง ลำบากลำบน คนล่วงจากรางรถไฟอะล่วงลงน้ำอะ
มันคือตก
นั่นแหละ ลาพีเก็บไว้ที่ห้องสมุดเซ
เนี่ย มันคือเอชาน ต้องเอชานดาบกับลาปิดก่อนเหรอ
ใช่ ชึบ เอามันต้องกดตรงข้างล่างด้วยมั้งเออ UI โอ้ยความทนไม่ค่อยดีเลยว่ะ ไม่เปลี่ยนลองถอดอันใหม่ก็ก่อน ถอดปึ๊บ ใน UI คือเก่า มันไม่ใช่มอดเดียวกันเอชาไม่ได้นะ
ได้
ไข่มังกรนี่เก็บไว้ไหนดีเก็บไว้ในกล่องเพชรนี่แล้วกัน ให้มันล่อ
มันไม่ได้ว่ะมันมีแค่นี้เนี่ย เอาไปโลด ได้ไหม จะทำไงต่อ จะแล้วไปตรงไหนต่อ
อ่า
ดาบกับสมุดอ่ะ
ช่างตีเหล็ก อยู่ในบ้าน
ต้องใช้ดาบปิดไหม
ไม่ใช่
ช่างตีเด็กตรงไหน
นี่ไงตรงกล่องเพชรแถวๆกล่องเพชรอ่ะ
เนี่ย
อืม
ต้องวางสมุดเหรอ เอ้าทำไมวางไม่ได้ อ๋อไอที่เป็นรูปทั่งเนี่ย
ใช่ ก็ได้อะไรมาด้วยแหละ
เอาสมุดเขาดิ
พูดอะไร
คืออะไร คืออะไรวะ จะรู้ว่า damage +8ลองไหม ยิงกระบาล
อ่า นี่ไง นี่ไง
อยากมีดาวกระจายเหรอเป็นนินจาแล้ว
นี่ไง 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 อ่า
ไฟติดบ้านไหม้เป็นอะ
ไหน
ที่เป็นรูปธนูไฟแล้วมันไปติดที่บ้านอะ
อ๋อไม่น่าเกลียดเดี๋ยวเขาจะยิงคืนนั่งนะ
เฮ้ยเฮ้ย
จะเอาใช่ไหม นี่แน่สองดอกตาย ธนูเขามันแรงกว่า
เขามาเกิดหลังคาบ้านอะ เราจะจุดไฟ
น่าเกลียด